สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าไฮยูทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะทางร้านนะคะจัดโปรนะคะวิกตัว U นะคะ ลูกค้าราคาบอกเลยว่าราคาโปรนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าเพราะว่าไหมของทางร้านนะคะ เป็นไหมฟอกแบบทนร้อนนะคะ ลูกค้าไหมฟอกเหมือนจริงเลยไหมไม่เงานะคะ ลูกค้าแล้วก็วิธีใส่เนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ ลูกค้าวิธีใส่เนี่ยคล้ายๆ hairpiece เลยแต่ว่าตัวนี้จะใส่สูงกว่า hairpiece นะคะ วิธีใส่ลูกค้าก็เก็บผมแบบนี้นะคะ ลูกค้ามัดจุกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็นี่นะคะ วิธีใส่เดี๋ยวใส่ให้ดูด้วยนะคะ ลูกค้าจะมีกิ๊บตรงฐานให้แบบนี้ลูกค้าก็แกะกิ๊บแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็เอามาทาบกับผมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ ที่เรามัดจุกขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ ลูกค้าเราก็ทาบนะคะ ให้มันพอดีกับหัวแบบนี้นะคะ ทีละข้างแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้สีที่ใส่อยู่ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะออกเป็นแบบ จะเป็นแบบโทนสองสีนะคะ ลูกค้า นี่บอกเลยว่าสีนี้สวยมาก เวลาลูกค้าติดเสร็จปุ๊บแค่นี้นะคะ ลูกค้า นี่ นี่นะคะ ลูกค้าเสร็จปุ๊บเราก็แกะ จุกตัวนี้ออกเลยนี่นะคะ แล้วเราก็หวีให้มันเข้าให้หวีให้มันเข้ากับผมเราแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอาจจะม้วนลอนผมเราเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้านี่ สีนี้สวยมากนะคะ ลูกค้า นี่ ปกตินะคะ ลูกค้าวิกตัว U แบบนี้ปกติทางร้านขายอยู่ที่นะคะแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้านี่ ใส่เสร็จปุ๊บหวีแบบนี้เลยตัวนี้สีนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ นี่นะคะ ลูกค้าปกตินะคะ ตัวนี้นะคะแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าวันนี้ในคลิปในโปรแบบนี้นะคะ ลูกค้าเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นแล้วก็มีทั้งหมดนะคะ ลูกค้าจะมีอยู่ด้วยกันนะคะสามสีนะคะ ลูกค้าจะมีสีดำนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้สีดำล้วนก็มีนะคะ ลูกค้านี่ ตัวนี้สีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลโค้กแบบนี้นะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถหนีบตรงเพิ่มได้หรือว่าทำลอนเพิ่มก็ได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีตัวหนึ่งใครที่ไม่อยากได้ตรงอยากได้ลอนไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะ สีน้ำตาลโค้กเหมือนกันเป็นตัว U เหมือนกันนะคะ ลูกค้านี่ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจไฮยูเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็สีที่ใส่อยู่ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ